วุ้นบวชชีกินแบบนี้น้ำหนักลงแน่นอนสำหรับท่านไหนนะคะที่ชอบในเรื่องของการทานขนมที่มีกะทินะคะ วันนี้หมิวมีการดัดแปลงสูตรนะคะ จากวุ้นที่ต้องใส่กะทิวันนี้หมิวเปลี่ยนค่ะ เราจะใช้นมอัลมอนด์นะคะ แทนกะทินะคะ หรือว่าท่านไหนชอบทานนมถั่วเหลืองก็สามารถทำแทนกันได้ค่ะที่สำคัญทำง่ายวิธีการทำก็ไม่ยาก แถมไม่มีน้ำตาล ไม่มีกะทิ ไม่มีนมวัวนะคะ ใครทานเจเนี่ยก็สามารถทานเมนูนี้ได้ค่ะ และยังช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักด้วยนะคะทุกคนอ่าหมิวพูดข้อดีเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเมนูนี้เนี่ยบอกเลยค่ะว่าอร่อยมากๆเลยนะคะหมิวเคยทำไปแล้ว แล้วทีนี้หมิวก็อยากจะมาแบ่งปันสูตรให้กับทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราก็จะเปิดตาชั่งนะคะ แล้วก็วางกระทะนะคะ หรือว่าหม้อเนี่ยลงไป แล้วก็กดตาชั่งอีกหนึ่งครั้งค่ะ ให้เป็นศูนย์ แล้วเรานะคะก็จะใส่นมนะคะลงไปค่ะ เราจะทำการอ่าแช่ผงวุ้นก่อนนะคะ ถ้าเราไม่แช่เนี่ยวุ้นของเราเนี่ยก็จะเซ็ตตัวยากมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องแช่ผงวุ้นไว้ก่อนนะคะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ แล้วค่อยนำไปต้มนะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ชั่งตามสูตรลงไปเลยนะคะ หมิวเริ่มต้นที่ใส่นมก่อนค่ะ หลังจากนั้นก็กดตาชั่งให้เป็นศูนย์นะคะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ หลังจากนั้นก็กดตาชั่งให้เป็นศูนย์นะคะ แล้วก็เติมผงวุ้นลงไปค่ะ ต้องค่อยๆชั่งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเนี่ยอาจจะเยอะเกินไปนะคะ ค่อยๆตวงทีละนิดนะคะ หรือว่าจะชั่งแยกก่อนก็ได้นะคะ หลังจากนั้นก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นกดให้เป็นศูนย์นะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลอิริทริทอลลงไปค่ะ หลังจากนั้นก็คนผสมนะคะให้เข้ากันค่ะ หลังจากคนผสมให้เข้ากันนะคะ ก็พักไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ แล้วค่อยนำไปต้ม ระหว่างรอนะคะ เราก็มาทำกล้วยกันเลยค่ะ นี่นะคะเป็นกล้วยที่หมิวได้ทำการปอกเปลือกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะนำกล้วยนะคะ มาหั่นค่ะ อ่าแล้วแต่ได้เลยนะคะว่าต้องการแบบไหนนะคะ ขนาดเท่าไหร่นะคะ นี่วันนี้นะคะหมิวหั่นครึ่งนะคะหมิวก็จะได้เป็นขนาดเล็กๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็พักใส่ถ้วยแบบนี้ไว้นะคะอ่า นี่ หั่นได้ตามใจที่เราต้องการได้เลยค่ะ นี่รูปทรงไหนก็ได้นะคะ ถ้าชิ้นแบบนี้เนี่ยก็จะได้สัมผัสของกล้วยแบบเต็มๆเลยนะคะ นี่ค่ะกล้วยของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปต้มตัวนมของเรากันเลยนะคะ ก่อนที่เราเนี่ยจะนำมาราดนะคะ ใส่ในกล้วยของเราเป็นวุ้นกล้วยนั่นเองค่ะ หลังจากครบเวลา สิบห้า นาทีนะคะ เราก็นำมาตั้งไฟอ่อนๆนะคะ แล้วคนจนกว่าจะเดือดค่ะ ให้ผงวุ้นและน้ำตาลอีริทริทอลของเรานะคะ ละลายค่ะ นี่ค่ะ คนไปเรื่อยๆจนเดือดเลยนะคะ อ่า จนกว่าจะไม่มีเสียงนะคะ ควันก็จะเริ่มขึ้นแล้วนะคะอ่ะให้เขาดูให้เขาเดือดปุดๆเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ อ่า คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ อ่า กลิ่นก็จะเริ่มหอมนะคะ แล้วก็จะมีแรงต้านเล็กๆน้อยๆนะคะ จากผงวุ้นนั่นเองค่ะ หอมเนาะ อืม หอมนม อ่า บอกได้เลยค่ะว่าสูตรนี้เนี่ยอร่อยสู้กะทิได้แน่นอนเลยนะคะ ทุกคน อ่า คนไปเรื่อยๆเลยนะคะ หลังจากที่เราต้มนมของเราเดือดแล้วนะคะ เราก็จะนำกล้วยที่หั่นไว้นะคะ มาเรียงใส่กระปุกได้เลยค่ะ หรือว่าท่านไหนเนี่ยอยากใส่เป็นพิมพ์แบบไหนนะคะ ก็สามารถใช้ได้เลยนะคะอ่าซึ่งตอนนี้นะคะก็มีพิมพ์น่ารักน่ารักมากมายเลยนะคะ แต่วันนี้หมิวจะทำให้ทุกคนดูว่าถ้าเราจะทำเป็นกระปุกหรือว่าเป็นแก้วใส่ขายอะค่ะ ก็จะง่ายแล้วก็เร็วมากเลยนะคะ นี่เราเรียงไปให้ทั่วๆนะคะ เวลาทานเนี่ยก็จะได้ texture ของกล้วยนะคะ ทุกทุกคำเลยค่ะ อ่านี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำนมนะคะ มาใส่ค่ะ นี่นะคะเป็นนมที่เราต้มเสร็จแล้วนะคะ ร้อนๆเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาราดใส่กล้วยที่เราได้จัดเรียงไว้นะคะ นี่ค่ะทุกคน ชอบมากชอบน้อยเนี่ยก็สามารถเลือกได้เลยนะคะอ่าหมิวแบ่งใส่ได้สามถ้วยนะคะ อ่าหลังจากที่เราได้ราดนมลงไปแล้วนะคะ เราก็สามารถตกแต่งกล้วยของเราเพิ่มได้นะคะ ทุกคนบอกเลยค่ะว่ากล้วยแน่นๆเลยนะคะ นี่นะคะ อ่าเราก็สามารถนำกล้วยที่เรามีอยู่นะคะ มาตกแต่งเพิ่มได้เลยนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะทุกคนเห็นไหมคะว่าน่าทานมากๆเลยเหมือนวุ้นปกติเลยนะคะ แค่เราเปลี่ยนวัตถุดิบนิดหน่อยแต่รับรองเลยค่ะว่ารสชาติเนี่ยอร่อยเหมือนปกติแน่นอน หลังจากนั้นนะคะก็นำไปพักในตู้เย็นนะคะ ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ ให้เขาเย็นแล้วก็เซ็ตตัวไว้ทานตอนอากาศร้อนๆนะคะ เพื่อเพิ่มความสดชื่น รับรองเลยค่ะว่าทุกคนเนี่ยจะสดชื่นแล้วก็มีแรงในการทำงานมากๆเลยค่ะ นี่อย่าลืมลองไปทำทานกันนะคะ แท้เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคนน่ กินใช่ไหมล่ะคะ นี่เป็นหน้าตานะคะ หลังจากที่วุ้นของเราเซ็ตตัวแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกล้วยบวชชีวุ้นเจของเรานะคะ นี่รับรองเลยค่ะว่าใครกำลังลดน้ำหนัก หรือว่าต้องการดูแลสุขภาพ หรือว่าอยากจะทำทานให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายค่ะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการกินแล้วก็อิ่มนาน ช่วยลดของหวาน และยังช่วยในเรื่องของผู้ป่วยเบาหวานด้วยนะคะ ที่ต้องการทานขนมหวานเนี่ย เมนูนี้ก็สามารถทานได้ แต่ก็ต้องทานในปริมาณที่พอดีนะคะ ทุกคนถ้ากินขนาดนี้ก็อย่าลืมไปลองทำทานกันนะคะ ถ้าท่านไหนทำแล้วนะคะ ก็สามารถส่งมาให้หมิวดูได้นะคะ ทาง inbox นะคะ เพจขนมของหมิวนะคะ หรือว่า ไลน์ แอดขนมของหมิวก็ได้ค่ะ และที่สำคัญก็อย่าลืมแชร์นะคะ บอกต่อเพื่อนๆนะคะ หรือว่าแชร์ไปบอกต่อคนที่คุณรักนะคะ ให้ลองทำเมนูนี้ทานก็ได้นะคะ หรือว่าอยากให้ใครทำให้ทานก็สามารถแท็กโชว์เพื่อนๆได้นะคะ ว่าเมนูง่ายแค่นี้ก็อร่อยแล้วก็ดีต่อสุขภาพได้นะคะ เป็นการแบ่งปันสิ่งดีๆ ที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสุขภาพดีนั่นเองค่ะ ถ้าท่านไหนชอบเมนูสุขภาพง่ายๆแบบนี้ แล้วก็ที่เกี่ยวกับสุขภาพหมิวก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้หมิวทั้งทาง Facebook แล้วก็ YouTube ได้นะคะ แล้วคลิปหน้าหมิวจะเอาสาระความรู้ดีๆ เมนูง่ายๆ มามอบให้กับทุกคนอีกสำหรับวันนี้หมิวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอไปกินก่อนนะ